โอเคครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Trick Bass by Kru Film Music Expert นะครับผมก็เป็นช่วงที่จะมาแนะนำแบ่งปัน Trick Bass เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเพื่อที่เราจะได้นำไปปรับใช้ในการเล่นเบสของเรานะครับในคราวนี้จะมีโอกาสได้แบ่งปันเรื่องแค่รู้จักขั้นคู่ก็ทำให้แกะเพลงได้เร็วขึ้นแล้วใช่ไหมประมาณนั้นเนอะหัวข้อวันนี้นะครับก็คือมีคนถามเข้ามาว่าอยากจะแกะเพลงให้มันได้เร็วบางทีแบบหาโน้ตหาไม่เจอหรือว่าแบบหาตัวแรกเจอแล้วเอ้ยหาตัวถัดไปอย่างเงี้ยหาไม่ได้หายากอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำอย่างไงดีควรจะฝึกอะไรดีนะครับวันนี้ก็เลยมีแนะนำ นะครับคือการฝึก interval หรือว่าขั้นคู่นั่นเองนะครับทีนี้ต้องมาเข้าใจก่อนว่าขั้นคู่ในโน้ตดนตรีเนี่ยมันคืออะไร interval มันคืออะไรนะครับขั้นคู่บอกอยู่แล้วคู่คือมีเป็นเลขคู่ใช่ไหมครับในที่เนี้ยมันคือมี2ตัวนะครับมีตัวแรกกับตัวหลังหรือว่ามี2ตัวมาพร้อมๆกันเป็น2ประเภทนะครับเนาะเวลาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ2ตัวออกมาต่างเวลากันกับ2ตัวออกมาพร้อมกัน ใช่ไหมครับเนาะอันนี้คือขั้นคู่ ชนิดของขั้นคู่ที่เราจะไปเจอแบบที่ปฏิบัตินะมี2อย่างที่จะปฏิบัติคือมาคนละเวลา อะไรอย่างเงี้ยนะครับกลับมาพร้อมกัน ใช่ไหมครับ เล่นมาพร้อมกันนะครับทีนี้เราจะฝึกไงดีจริงๆแล้วถ้าเกิดตามทฤษฎีเนี่ยชนิดของขั้นคู่มันจะมีเยอะแยะมากเลยทั้ง major minor perfect augmented diminished นะครับปวดหัวใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเอาทริคง่ายๆในการฝึกนะครับคือเราเอาแค่ชนิดหลักๆก่อนนะครับเราทุกคนคิดว่ารู้จักกับ major scale อยู่แล้วนะครับคือบันไดเสียงโดเรมีฟาซอลลาทีโดนั่นแหละ ใช่ไหมวิธีการฝึกคือให้เราร้องตามเสียงโน้ตโดยที่เราจะยึดตัวโดเป็นหลักคือตัวโทนิกเนี่ยยึดเป็นหลักแล้วกระจายค่อยๆกระโดดเข้าไปหาตัวอื่นๆในคีย์นะครับเช่นเป็นโดไปเร โดไปมีโดฟาโดซอโดลาโดทีโดโดนะครับฝึกอย่างนี้เริ่มแรกเอาแค่ ช้าๆแล้วก็จำเสียงก่อนก็ได้ ใช่ไหมครับ ต่อไป step ต่อไปคือลองร้องตามไปด้วยแต่พยายามอย่าให้เพี้ยนนะคือร้องเอาให้ตรงเสียงก่อน โด โด ต่ำไป อีก octave โด โด เรโด มีโด ฟา โด ซอโด ลาโด ที โด โด นะครับ ขาดน้ำนะครับคอขาดน้ำก็พยายามร้องให้มันตรงนะครับเมื่อตรงแล้วเนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้หูเราเนี่ยสามารถคุ้นชินกับโน้ตได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ขาไปแล้วขากลับด้วยก็ได้ นะครับนี้อันถัดมาคือ ลอง move ไปคีย์อื่นบ้างอันนี้คีย์ C ใช่ไหมก็มาสมมุติมาคีย์ A บ้างทำเหมือนกันเลย ร้องเป็น move do ก็ได้โด เรโดมีโดฟาโดซอโดลาโดทีโดโด เจอคีย์ที่มันเข้ากับตัวเราสักนิดหนึ่งก็จะดีนะครับเป็นการฝึกที่ดีเนาะก็ลองหาคีย์ที่มันเหมาะๆกับตัวเองแล้วกันเนาะนะครับเมื่อกี้ทีแรกที่ฝึกในคีย์ C เพราะว่ามันอธิบายง่ายนะครับนี้ลอง move มาที่คีย์ A ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ move ไปให้หลายๆคีย์นะครับอันเนี้ยเป็นการฝึกการกระโดดโน้ตขั้นคู่แบบ โน้ตหลักๆนะครับจริงๆแล้วมันอย่างที่บอกคือมันจะมีหลายชนิดใช่ไหมมี5ชนิด ถ้า เราไปเจอชนิดอื่นนะ ทำไงนะครับคือจริงๆแล้วถ้าเกิดเราฝึก ในเบื้องต้นตรงเนี้ยคล่องแล้วเนี่ยหูเรามันจะสามารถ จดจำ การกระโดดของคู่เสียงได้แม่นยำในระดับหนึ่งแล้วนะครับไม่ต้องถึงขั้นเป็น perfect pitch หรอกนะครับเอา perfect เพี้ยนอย่างเราเนี่ยก็พอนะครับ คือ เมื่อมันจดจำได้แล้วเนี่ยเมื่อมันเกิดการกระโดดของคู่โน้ตที่ไม่ได้อยู่ใน major scale จากตัวหลักไปหาตัวอื่นอย่างเงี้ยนะครับ เกิดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นการกระโดดขั้นคู่แบบชนิด minor อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะสามารถรับรู้ได้โดย ค่อนข้าง auto นะครับค่อนข้างอัตโนมัตินะครับก็ คือมันแป่งๆมันแหม่งๆมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยอ๋อเราจะค่อนข้างรู้แล้วว่าอ๋อมันน่าจะเป็นขั้นคู่อีกชนิดหนึ่งชนิดอื่นซึ่ง มันมีขั้นคู่ไหนที่เราฝึกไปที่แบบมันใกล้เคียงกันไหมนะครับขั้นคู่ไอ้โน้ตที่กระโดดไปมันก็จะอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละทีเนี้ยเราก็จะหาง่ายละเวลาที่เราแกะเพลง เป็นทริคง่ายๆนะครับที่เราสามารถนำไปฝึกใช้กันก่อนนะครับมันต้องฝึกระดับหนึ่งอ่ะคือฝึกอาจจะสักสัปดาห์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งจนที่แบบหูเราสมองเรามันสามารถจำเสียงการกระโดดของขั้นคู่โน้ตหลักๆตรงนี้ได้แล้วนะครับ เวลาเอาไปใช้มันจะได้ประโยชน์ในการแกะเพลงหรือว่าในการฟังเพลงที่แบบพอรู้ได้บ้างว่าโน้ตมันกระโดดประมาณไหนอย่างเงี้ยแกะเพลงก็จะเร็วขึ้นง่ายขึ้นคล่องขึ้นนะครับผมเป็นทริคที่ อยากให้ลองไปฝึกดูเอาวันละคีย์ก็ได้วันละ2คีย์ก็ได้ไม่เกิน5นาทีอยู่แล้วนะครับลองฝึกดูมันได้ประโยชน์จริงๆนะครับแล้วฝึกแล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับลองคอมเมนต์หรือว่า inbox มาบอกกันบ้างก็ได้เป็นกำลังใจให้เนาะ สำหรับใครที่อยากจะเรียนเบสอย่างจริงจังนะครับไม่ได้แบบมารอเป็น trick อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถลงเรียนได้แล้วนะครับคอร์สออนไลน์ Pro Bass in One Course เป็นวิดีโอออนไลน์นะครับก็ Inbox เข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามา ข้างใต้คลิปตรงนี้ก็ได้นะครับเราก็จะรีบ ตอบไปให้ทันทีนะครับผมก็ ถ้าใครสนใจเนาะเจอกันในคอร์สนะครับสำหรับ ในคลิปถัดไปนะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับเทคนิคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย trick เบสตรงไหนนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหรือว่า inbox มาบอกกันก็ได้ทางเพจ Kru Film Music Expert ตรงนี้นะครับผม ก็เราจะเอามาตอบกันให้ในช่วงนี้นะครับผม แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ